เหตุที่ทำให้หลวงพ่อท่านต้องหยุดชะงักก็เพราะว่า ภาพที่อยู่ตรงหน้านี้เองครับ หลวงพ่อท่าน ได้ไปเจอกับกลดพระเก่าๆที่ปักไว้เรียงรายนับสิบสิบกลดเลย บางกลดสภาพเหมือนใหม่ ดูท่าน่าจะปักมาได้ไม่นาน แต่บางกลดก็เก่าผุพังทรุดโทรมจนเนื้อผ้าหลุดลุ่ยไม่เหลือชิ้นดีแล้ว บ่งบอกช่วงเวลาของสมณะสักรูปที่เคยมาเยือนในถิ่นนี้ได้เป็นอย่างดี ทำไมพวกท่านทั้งหลายถึงได้ทิ้งกลดเหล่านี้ไป จะเจอสัตว์ดุร้ายหรืออะไรมาขับไล่หรือเปล่า แต่ทว่ายังไม่ทันที่ภิกษุเงินจะเดินสำรวจได้ครบ เพียงแค่กลดแรกที่ท่านลองแหวกเลิกผ้าเข้าไปดู ก็ถึงกับต้องผงะ เพราะภาพที่ท่านได้เห็นนั่นก็คือ เศษซากของหัวกะโหลกและกองกระดูก ที่แห้งเกรอะกรังติดอยู่กับจีวรซีดๆบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าแท้จริงแล้ว เหล่าสมณะทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณนี้ มิได้ทิ้งกลดหนีรอดปลอดภัยออกไปได้เลย พวกท่านทั้งหมดต่างน่าจะมรณภาพอยู่ณที่นี้ และยิ่งท่านแหวกกลดดูไปมากเท่าไหร่ ก็ได้พบกับซากขันของพระธุดงค์มากขึ้นเท่านั้น เยอะมากเสียจนหลวงพ่อเงินท่านเรียกบริเวณนั้นว่ายังกับดงของกระดูกพระยังไงอย่างนั้น ซึ่งก็ได้สร้างความสลดและสังเวชใจ ให้แก่ตัวหลวงพ่อท่านเป็นอย่างมาก ท่านจึงคิดได้ว่า ก่อนตนจะกลับไป จะขอนำเถ้ากระดูกของท่านทั้งหลายที่เสียสละตนทิ้งร่างไว้กลางป่าแห่งนี้มาบำเพ็ญกุศลให้ จึงได้ทยอยนำกองเถ้ากระดูกที่พอจะเก็บรวบรวมมาได้มากที่สุดและเก็บซากกลดทั้งหลายมาสุมกองเผาไฟก่อนที่จะเริ่มสวดแผ่กุศลส่งดวงวิญญาณ ส่วนที่ยังเหลือเป็นซากหลวงพ่อท่านก็ขุดฝังกลบเสียให้เรียบร้อย ซึ่งได้กินเวลาตั้งแต่ช่วงบ่าย จวบจวนเข้าสู่เวลาค่ำ จึงเท่ากับว่า หลวงพ่อเงินท่านจะต้องอยู่ณที่ดงสยองขวัญแห่งนั้นในค่ำคืนนี้ ท่านกระทำกิจด้วยตัวคนเดียวจึงรู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกิน ค่ำลงแล้วก็ปักกลดอยู่